เก
เกิ
ิ
ดเป็นคน
ดเป็นคนจนต้องทนเหงาใจ อย่างนี้ ตา
สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้เรามาพบกับการรีวิวลำโพงบลูทูธของ Asaki รุ่น APS สี่ศูนย์ศูนย์สาม การเชื่อมต่อบลูทูธนี่คือใช้โทรศัพท์บ้านๆเลยนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Asaki ที่ส่งมาให้เราอีกแล้วนะรุ่น Asaki APS สี่ศูนย์ศูนย์สาม ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ที่เป็นลำโพงบลูทูธแนวตั้งแบบนี้นะครับและมีไฟมาถ้าคุณได้สังเกตในการดูรีวิวเราหลายๆตัวนะจะเห็นว่าเราตั้งลำโพงไว้บนนี้ซึ่งเราได้มาวันแรกครับผมแกะเลยเพราะว่าไม่มีลำโพงคอมใช้เอาไปอยู่ออฟฟิศใหม่ที่กรุงเทพหมดนะครับแล้วก็ไปเอาไปที่สตูดิโอที่อุบลนะมันก็เลยไม่มีลำโพงที่จะใช้ในออฟฟิศตรงนี้ส่งมาปุ๊บแกะใช้เลยก็เป็นลำโพงคอมไปเลยตอนนี้ก็คือดีที่ไม่ต้องซื้อไปซื้อลำโพงคอมดีมากที่ Asaki ส่งมาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ส่งมาให้เรารีวิวนะครับผมใช้มาได้สามวันนะครับเปิดทั้งวันไม่ว่าจะเล่นเกม ซี เอส โก เพลงอะไรต่างๆนานาก็เปิดฟังทั้งวันทั้งคืนนะครับเปิดสุดด้วยไม่เปิดแบบเจี๊ยวจ้าวอ่ะเปิดเต็มๆพบว่ามันยังไม่เป็นอะไรอ่ะตอนนี้ยังไม่เป็นอะไรก็นี่ครับตั้งไว้ทีนี้เดี๋ยวจะมา unbox ตัวนี้ให้ดูนะครับอ่ะตัวนี้เป็นลำโพงตัวใหม่สิ่งที่ผมเห็นมันแตกต่างจากไอ้ตัวเดิมนะที่ที่เป็นแนวนอนเอ๊ะไม่มีให้ดูเพราะเอาไปออฟฟิศใหม่เดี๋ยวแจกอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับแจกไปแล้วอีกตัวหนึ่งสิ่งที่แตกต่างจากเดิมที่ผมเห็นได้ชัดก็คือผมชอบตรงที่มันตั้งขึ้นมันไม่เปลืองพื้นที่อันตัวเดิมมันนอนไงเอาน้ำหนักมันเบาเสียงมันดีกว่าเดิมแต่ไม่ดังเท่าเดิมอันเดิมโคตรดังอย่างกับลำโพงงานวัดโอเคมาดูลักษณะด้านหน้าเนี่ยจะมีโบนะครับโบรักสีแดงคาดเอาไว้เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยซื้อเป็นของขวัญได้นะ Light On นะครับเป็นลำโพงไร้สายแบบพกพาตัวนี้เขาชูจุดเด่นเลยบอกว่าเนี่ยเปิดแสงข้างบนได้เสียงทุ้มใสไฟสี่ระดับฟังก์ชันเพียบฟังก์ชันก็คือครบเป็นฟังก์ชันมาตรฐานของราคานี้ดีกว่านะครับก็คือราคาจำหน่ายสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อได้เลยนะวันนี้ด้านกล่องไม่มีอะไรด้านหลังก็เป็นสเปคนะครับนิดๆหน่อยๆนะก็บอกว่าเนี่ยปุ่มอัพนะปุ่มนี้เอาไว้กดถ่ายรูปได้มีนั่นมีนี่แล้วก็คุณสามารถ add เนี่ยฮะ Facebook หรือ ไลน์ เข้าไปเพื่อเขานัดเขากินข้าวไม่ใช่สิสอบถามเขาว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับสำหรับสแกนหรือเพื่อรับสิทธิ์การรับประกันนั่นเองหนึ่งปีคุณมีปัญหาอะไรคุณก็ไปเคลมมีเจ็ดวันก็ไปเคลมเซเว่นนะครับประมาณนี้เนาะเก็บไปเสร็จไว้ดีๆล่ะนะอันนี้ถือเป็นลำโพงที่ซื้อได้ง่ายมากๆนะครับเดินเข้าไปเนี่ยห้าร้อยเมตรเซเว่นหน้าบ้านผมเนี่ยก็ซื้อได้แล้วนะครับไม่ต้องแบบเฮ้ยไปสั่งมาลำโพงเทพสั่งจากจีนเนี่ยใส่โค้ดลดไม่เอาไม่นับอันนี้นับแบบ mass mass ที่สุดเท่าที่คุณจะซื้อได้ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะแกะออกมาครับ ตัวนี้มีจำหน่ายสองสีด้วยกันนะครับนั่นก็คือสีบรอนซ์เงินแบบนี้กับสีดำแบบนู้นนะครับสีดำแบบนี้ตะแกรงก็ดำตัวนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงมาให้ดูนี่ซื้อคุณซื้อเป็นของขวัญได้นะครับนะครับก็จะมีวงมีวอยนะฮะกันเนี่ยเออของแท้นะจ๊ะนี่ข้อมูลทางเทคนิคเป็นตัวแบบนี้ช่องต่อสัญญาณอะไรประมาณนี้นะครับกำลังขับสามวัตต์ถ้ากำลังขับดีก็ขับทีเดียวถึงชลบุรีเฮ้ยไม่ใช่ โอเคแกะออกมานี่อันนี้เป็นนี่ครับออกมา <laughs> นึกว่าจะเป็นอะไร ปึ๊บนี่เป็นตัวสีสีเทานะครับส่วนงานทำสีเนี่ยคุณไม่ต้องไปซีเรียสมันคือทำสีลำโพงราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะมีมีกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กมีสีที่แบบพ่นไม่เนียนบ้างไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่ซีเรียสเนาะแกะออกมานี่คือคู่คู่มงแกะออกมาครับอ่ะโอเคนี่จะมีแบตเตอรี่นะครับนี่ห้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับเป็นแบตเตอรี่โนเกียมั้งเนี่ยแล้วก็มีสายไมโคร ยู เอส บี ไม่ได้ยาวมากนะครับสั้นๆป้อมๆเตี้ยๆแล้วก็สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับผมวัดแล้วแล้วก็นี่ก็คือคู่มือคู่มือนะครับในการกดใช้โหมดต่างๆต่อนั่นต่อนี่อะไรประมาณนี้นะครับมีแค่นี้นะครับข้างในไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคไหมเก็บเข้าเหมือนเดิมอ่ะนี่อันนี้คือเราเปิดแล้วนะครับสีดำคือเราเปิดนี่คือสีดำนะฮะเดี๋ยวเราจะลองปิดครับนี่คือสีดำนะครับนี่สองสี asaki จะเป็นสีเงินก็จะเป็นโลโก้สีดำสีดำก็จะเป็นโลโก้สีขาวเนี่ยฮะมีปุ่มข้างล่างก็ใช้ได้ครับเป็นพลาสติกธรรมดานะไม่ได้อะไรมากแต่แต่ประมาณนี้ด้านหลังครับก็จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับไล่มาตั้งแต่ด้านหลังก็จะเป็นนี่ปิดเครื่องครับเปิดปุ๊บมันก็จะมีไฟเห็นไหมขึ้นมาเป็นสีฟ้า
The Bluetooth device is ready to pair.
นี่ก็จะเปิดแล้วนะครับพูดอะไรไม่รู้พูดเยอะเหลือ
The Bluetooth device is connected.
เกิน อ่ะปิดก่อนรำคาญ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นที่ชาร์จไฟเสียบปุ๊บมันก็จะขึ้นไฟนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ที เอฟ card นะครับใส่ได้แล้วก็ตัวนี้เป็น ยู เอส บี แล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ใส่ได้จะเห็นดอกลำโพงนะไกลๆข้างหลังเห็นไหมตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเอออีกอย่างหนึ่งคือไอ้ไอ้ตรงที่มันประกบอะครับเราต้องกดมันเข้าไปหน่อยนะงานประกอบมันยังไม่อันนี้เท่าไหร่นะครับไม่ได้ซีเรียสหรอกก็คือเอามาก็กดเข้าไปแค่นั้นนะครับนะนี่ก็คือด้านหลังมันนี่ก็คือด้านตูดมันนะครับก็จะมีตัวนี้เป็นยางเอาไว้รองเวลาตั้งนี่ก็คือแบตเตอรี่ครับใส่ไปแล้วมันจะใส่ยากนะไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะใส่ยากครับต้องงัดเข้าไปดีนี่คือด้านหลังนะครับมีปุ่มทัชนี่ก็คือเปิดไฟเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู
The Bluetooth device is ready to pair.
เนี่ย เนี่ยนี่คือ ปิดกดได้สี่ระดับนะครับหนึ่ง
The Bluetooth device
สอง
is connected successfully.
สาม สี่ระดับสี่คือไฟนี่อันนี้ไฟมันส่องเว้ยมันไม่ค่อยเห็นแต่คือไฟมันมันแดงเลยนะโอเคไหมนี่ก็คือเปิดแล้วด้านหน้าครับตัวนี้ครับเหมือนตัวที่แล้วมีโหมดถ่ายรูปมาให้ด้วยนี่นี่ปุ่มนี่ปุ่ม play pause นะครับนี่ปุ่มถ่ายรูปคือถ่ายรูปเนี่ยแค่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแล้วกดปุ๊บก็คือเป็นรีโมทบลูทูธได้เลยอันนี้ปุ่มโหมดนะครับเปลี่ยนโหมดได้จะเอาโหมดเล่นแบบ ยู เอส บี โหมดเล่น ที เอฟ card โหมดเล่นก็คือแค่กดแค่นั้นอันนี้ก็กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงใช้ง่ายๆอ่ะง่ายๆมากๆแค่นั้นเองนะครับกดกำก็คือเปลี่ยนเพลงไอ้ประมาณนี้เห็นดอกลำโพงไหมอยู่ในนี้นี่คือดอกลำโพงก็โอเคนะงานประกอบก็ใช้ได้ครับไม่ได้ดีอะไรเยอะแยะก็โอเคอะในราคานี้ครับเพราะมีประกันไงหาซื้อง่ายแค่นี้ตัวลำโพงมันแค่นี้อันนี้คือไฟไม่ไม่ใหญ่แล้วก็มันตั้งแค่นี้อันนี้คือเทียบกับสมาร์ทโฟนนะอันนี้เทียบกับสมาร์ทโฟนมันเครื่องเล็กนะกระทัดรัดมากนะครับแล้วก็เสียงมันค่อนข้างดังนะครับแต่ไม่ได้ดังมากนะครับอันนี้ไอ้รุ่นเนี้ยเน้นฟังเพราะๆมากกว่าใช้เป็นลำโพงคอมได้ดีมากเลยนะฮะสำหรับตัวนี้โอเคนี่ก็คือสีที่เราให้ดูจากการใช้งานนะผมเอามาปุ๊บแล้วผมต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ เข้า เข้าคอมพิวเตอร์เลยนะครับเสียงเพราะเพราะเลยคือเบสนุ่มฟังเพลงเพราะเล่นเกมอะไรคือครบถ้วนทุกอย่างหมดเลยนะครับแต่เสียงมันไม่ค่อยดังมากอันนี้ที่ไม่ค่อยดังนี่คือเทียบกับไอตัวที่แล้วที่รีวิวที่มันยังกับลำโพงงานวัดอ่ะ <laughs> คือมันดังจริงไอ้ตัวนั้นแต่พอมันดังสุดแล้วครับตัวนั้นคือมันดังพอเราเปิดเสียงมันจะแบบเหมือนแตกๆถ้าเราวางกับพื้นนะเพราะมันเหมือนมันกระเพื่อมเยอะพอมันกระเพื่อมเยอะเหมือนวัสดุมันไปกระแทกกับโต๊ะมันเลยดูเหมือนเสียงแตกๆแต่ไม่ใช่พอเราจับขึ้นมาเสียงไม่แตกมันเหมือนเสียงแตกไอ้ตัวนั้นแต่ตัวนี้ครับเปิดยังไงก็ไม่แตกเปิดสุดผมเปิดมาสามวันก็ไม่แตกเสียงใช้ได้เสียงดีกว่าตัวนั้นนะครับเสียงมันรู้สึกมันนิ่มกว่ามันฟังสบายกว่ามันฟังรู้สึกเราเป็นแบบมันฟังเป็นผู้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูการบลูทูธเนี่ยมันไม่ใช่ส่งสัญญาณเร็วแบบแบบกดปุ๊บไปปั๊บนะครับมันจะมี delay อยู่นิดนึงอันนี้เป็นธรรมดาเดี๋ยวเร่งเสียง ดังสุดนะเนี่ย นี่ดังสุดนี่ไงเสียงดีนะ อ่ะระหว่างเราฟังเพลงแล้วก็กดเล่นไปด้วยฮะนี่ตามทำนอง <laughs> จะบ้าเลยพูดเล่นล้อเล่น นี่เสียงสุดนะ นี่เสียงจาก YouTube นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะหยุดให้ดูนะครับว่ามันมันมี delay นิดนึงอ่ะเดี๋ยว เนี่ยนิดเดียว delay นิดนึงนะครับ อ่ะถ้าเราถ้าเราฟังฟังแบบรีวิวดิอ่ะดูว่าปากมันตรงไหมบ้างอะไรบ้างตัวนี้เช่นเดียวกันครับโจทย์ของผมคือแบบนั้นเลยผมไม่ได้รักษาอะไรเลยนะครับแล้วก็หูฟังเอเว่ยเนี่ยก็เคยได้ยินชื่อชั้นชื่อเสียงเข้ามานานแล้วนะเป็นหูฟังจีนอะไรประมาณนี้แต่ว่าคือเขาทำคุณภาพ คิว ซี หรือเทคโนโลยีที่เขาอ่านมาให้
นิดนึงอ่ะ
มันค่อนข้างจะโอเค
นิดนึงดูดูจากตาคือนิดนึงนะครับถ้าแต่ถ้าซีเรียสมากก็คือมันไม่ตรงนะแต่มันก็นิดนึงที่มันจะ delay นะครับแต่เราดูซีรีส์อ่ะรู้เรื่องนะครับคือผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นไงมันก็ได้อยู่ ชอบดูดีเจชอบดูดีเจ ชอบดูดีเจชอบดูดีเจเฮ้ย
Bailando este ritmo latino.
พอละเดี๋ยวแม่งว่าเราสกอยนะครับเพราะครั้งที่แล้วแม่งเปิดเพลงนี้พี่ไม่สมควรจะเลือกเพลงนี้มาเถอะแล้วทำไมวะมันก็คนทุกคนมันก็ฟังเลยคือต่อให้มึงใจไฮโซขนาดไหนมันก็ต้องมีแบบแวบมาฟังเออเพลงมันสนุกดีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ฟังเลยเพลงแจ๊สเพลงป๊อปเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ฟัง
ที่จอดแพคอย
แม่สาว
แม่สาวน้อยในตาสีโศ ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก
เก
เกิดิเป็นคนจนต้องทนเหงาใจ
ดเป็นคน ต้องทนเหงา
อย่ามี รักเพียงข้ามปีก็มีอารมณ์ตา พอแล้วนะครับ ฟังได้แล้วคุณภาพเสียงให้ประมาณ แปด คะแนนนะครับใน rate ราคานี้นะ ถ้าเอาแบบหาซื้อง่ายด้วยนะ ประมาณ แปดจุดห้า แปด คะแนน แปดจุดห้า ได้ ฟังดีเลยแหละ เสียงเบสอ่ะมาดีเลยนะ ขนาดกำลังขับแค่นี้แล้วก็ลำโพงตัวเดียวแค่นี้ ฟังได้ เปิดปาร์ตี้ในห้องก็น่าจะได้นะครับ แล้วก็มันมีโหมดแบบถ่ายรูปเว้ย เดี๋ยวเราเชื่อมต่อใช่ปะนี่ ถ้าเราเอามือถือมาอยู่ไกลๆครับ เรากดครับ กดถ่ายรูปนะ มันก็จะถ่ายรูปให้นะ ก็เร็วอยู่นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวลำโพง APS สี่ศูนย์ศูนย์สาม ตัวนี้อย่างที่บอกไปจุดที่ผมชอบคือมันเป็นลำโพงแนวตั้งแล้ว ซึ่งเอาไปตั้งกับคอมมาไปตั้งกับจอทีวีมันดูดีแล้วนะ แล้วก็เสียงมันดีกว่าเดิมนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าตัวเดิมๆนะ แต่ตัวเดิมๆรู้สึกเสียงมันจะดังกว่านี้ แต่แต่เดิมๆมันเปิดดังมันแตกไงนี่มันไม่แตกอันนี้ถือว่าดังนะ ไม่ใช่ไงเราคือเวลาเรารีวิวมันมาตรฐานมันหลายคนมันเยอะไง แต่ถ้าเราพูดถึงว่าเฮ้ยถ้ามันเปิดปาร์ตี้ในห้องเป็นห้องแค่นี้เปิดปาร์ตี้ในห้องมันดังนะครับคือคุยกันเจียวจ้าวได้เลยคือมันดังมันดังเลยแหละเสียงเบสก็อย่างที่ได้ยินไปผมว่าพอแล้วนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า
มันก็โอเคมันใช้ได้แล้วนะครับในราคาเท่านี้ส่วนทนไม่ทนเนี่ยต้องเอาไปใช้กันอีกทีหนึ่งเราไม่สามารถบอกอะไรได้หมดเพราะว่าใช้มาสามวันโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ